T minus ten, nine, eight, seven, six, five, four, two, one.
The Big Bang ใหญ่ๆ ดังๆ ทั้งเดือน เดือนเมษายนเป็นเดือนที่ร้อนที่สุด แต่เมื่อมาพบกับท่วงทำนองดนตรีที่ร้อนระอุแบบดนตรีร็อก จึงทำให้เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา เป็นเดือนที่ร้อนระอุเป็นพิเศษ และนี่ก็คือ ช้างเฟส เทศกาลดนตรีร็อกกลางฤดูร้อนครับ และที่เพิ่มดีกรีความร้อนถึงขีดสุดก็เพราะว่านี่คือครั้งแรกบนเวทีเดียวกันของ สี่ สุดยอดวงร็อกณพศนี้ Big Ass Potato Paradox และ Bodyslam และไฮไลท์ที่สำคัญของช้างเฟสอย่างหนึ่งก็คือการกลับมาของ Big Ass พร้อมนักร้องนำคนใหม่คุณเจ๋ง
สวัสดีครับ
ซึ่งถือได้ว่าบทบาทสำคัญครั้งนี้เป็นเรื่องเสี่ยงสำหรับนักร้องหน้าใหม่อย่างเขา
ขอดูมือทุกคนที่ร่วมสร้างกับเราวันนี้หน่อยแล้ว
แต่ถึงจะรู้ว่าเสี่ยงอย่างไร พวกเขาก็ขอลอง
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของช้างเฟส เทศกาลดนตรีร็อกกลางฤดูร้อน ซึ่งยังคงติดตามกันได้ตลอดเดือนกันยายนนี้ทาง Bang Channel ใน The Big Bang ใหญ่ๆ ดังๆ ทั้งเดือน